สวัสดีค่ะทุกคนปูก็จะมาเปิดกล่องนะคะเป็นของนะคะที่เป็นทั้ง skincare แล้วก็ในส่วนของ makeup นะคะจะบอกว่าเป็นราคาที่ดีงามมากๆเลยเพราะว่าเขาลดอยู่ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะเรียกได้ว่าถ้าช้าก็อดนะคะแล้วก็หมดโปรโมชั่นไปแล้วก็ไม่ทันค่ะช็อปตัวจริงนะคะเพราะว่าบางตัวเนี่ยปูก็ไม่ได้มานะคะพอไปดูเนี่ยว่าจะสั่งซื้ออ้าวมีแบบขาช็อปตัวจริงเนี่ยเขาเอาไปแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นลิปสติกของ Dior อะไรต่างๆเนี่ยปูก็ไม่ทันเขานะคะเพราะว่าปูเข้าไปดูอะหลังจากที่เซลล์วันแรกนะคะก็ไปดูวันที่สามนะคะเพราะว่าเขาจะเริ่มเซลล์ที่ฝรั่งเศสเนี่ยอยู่ที่ winter sale นะคะก็จะเริ่มตั้งแต่ สิบเอ็ด มกรานะคะไปถึงประมาณต้นๆเดือนกุมภาเลยค่ะก็ประมาณร่วมๆเดือนหนึ่งเลยนะคะแล้วก็ปูก็ดูนะคะทั้งซาร่าเอยนะคะทั้งในส่วนของ skincare เอยนะคะแล้วก็เว็บนี้นะคะปูก็ได้มาถึงหกชิ้นด้วยกันนะคะเรียกได้ว่าเป็นหกชิ้นแล้วก็เป็นในราคาที่แบบว่าสบายกระเป๋ามากๆเลยเพราะว่าลดอยู่ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะแล้วก็เป็นอะไรที่ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดไม่ได้ในราคาที่ลดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี้นะคะปูก็คงไม่ได้ซื้อมาถึงหกชิ้นขนาดนี้ค่ะแล้วก็รวมเบ็ดเสร็จเป็นราคาถ้าเกิดว่าไม่ลดในที่ปูสั่งซื้อมานี้นะคะก็คิดเป็นเงินไทยก็ราวๆประมาณ ห้าพัน ประมาณ ห้าพัน สี่ห้าพัน บาทเนี่ยค่ะแต่ว่าปูได้มารวมๆแล้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองพัน กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะแล้วก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นการที่ลดเยอะมากๆแล้วก็ได้แบรนด์ดีๆมาเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะไปดูกันเลยค่ะ ก็มาดูกันก่อนนะคะว่ามีตามนี้นะคะที่ยังไม่ได้เปิดนะคะก็เดี๋ยวจะไล่ไปทีละกล่องนะคะว่ามีอะไรบ้างเพราะว่าที่ปูสั่งมาเนี่ยก็มีทั้งหมดหกรายการนะคะแล้วปูก็จะมาบอกราคาที่ไม่ได้ลดด้วยนะคะแล้วก็บอกราคาที่ลดด้วยเพราะว่าราคาเขาลดลงเยอะมากๆเลยคือเป็นอะไรที่คุ้มค่ากับในการซื้อในการที่ลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มากๆเลยค่ะก็ได้ของแถมมานะคะสองชิ้นก็เป็นของชิเซโดแล้วก็เป็นน้ำหอมที่เป็นน้ำหอมผู้ชายปูก็ไม่ได้ใช้หรอกปูก็จะเก็บเอาไว้เฉยๆนะคะมาดูที่กล่องแรกนะคะก็จะเป็นของแบรนด์ Brighterry ค่ะที่เป็นแบรนด์สัญชาติฝรั่งเศสก็จะตัวนี้ก็จะเป็น Clarifying Comfort Toner นะคะก็เป็นโทนเนอร์นั่นเองค่ะก็ใช้เช็ดหน้าทำความสะอาดผิวหน้าก่อนที่เราจะลงพวก skincare ในขั้นตอนต่อไปซึ่งปูก็ดูแล้วว่าปูอยากจะได้พวก skincare ที่เป็นแบรนด์ของ Brighterry มาสักพักแล้วแต่ว่ามันยังไม่ลดรับจังหวะว่าพอปูเข้าไปดูในเว็บช่วงที่เขาลดที่เป็นช่วง Winter Sale ตอนนี้นะคะเขาลดอยู่พอดีปูก็เลยรีบเลยค่ะเพราะว่าถ้าไม่รีบเนี่ยก็ คงอดแน่นอนนะคะก็คือพลาดไปหลายชิ้นเหมือนกันค่ะพวกขาช็อปตัวจริงเขามาสอยไปก่อนอะไรเงี้ยนะคะปูก็เลยอดไปเลยนั่นเองค่ะก็มาเปิด มาเปิดกันเลยนะคะเพราะว่าเนี่ยค่ะปูก็ยังไม่ได้แกะพลาสติกเขาออกเพราะว่า ก็จะมาเปิดไปตอนนี้เลยนะคะ โอเคค่ะ ก็เปิดพลาสติกไปเรียบร้อยนะคะ ก็จะเป็นโทนเนอร์ที่เป็นอันนี้เลยค่ะ เดี๋ยวปูจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าคุณสมบัติเขาอะไรยังไงบ้างนะคะ แล้วก็ By Terry เนี่ยก็เป็นแบรนด์สัญชาติฝรั่งเศสนั่นเองค่ะ อันนี้ก็เป็นโทนเนอร์นะคะ แล้วก็ราคาเต็มเนี่ยเขาก็จะอยู่ประมาณ สามสิบยูโรห้าสิบเซนต์แล้วก็ปูก็ได้มาในราคาที่ลดแล้วนะคะที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือ สิบสองยูโรสิบสองเซนต์ ราวๆนี้ค่ะ ประมาณ สิบสองยูโรสิบสองเซนต์แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Micellar Water นั่นเองค่ะ ก็เป็นตัวที่เช็ดหน้าทำความทำความสะอาดผิวหน้าก่อนที่จะไปล้างหน้านั่นเองค่ะ ก็เป็นของ By Terry เหมือนกัน ก็ปูก็จะใช้เขาคู่กันนั่นเองค่ะ อันนี้นะคะก็ราคาอยู่ที่ สามสิบยูโรห้าสิบเซนต์นะคะ แล้วก็ลดลงมาแล้วเหลืออยู่ที่ สิบสองยูโรเจ็ดสิบห้าเซนต์ซึ่งเป็นอะไรที่คุ้มมากๆเลยค่ะ คือแบบจาก สามสิบ กว่ายูโรอ่ะเหลือ สิบสองยูโรเศษๆเท่านั้นเองค่ะทุกคนเป็นอะไรที่คุ้มมากๆเลยอ่ะ คือแบบมันราคามัน work มากๆเลยนะคะสำหรับช่วงลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้นะคะ เดี๋ยวปูก็จะมาใช้แล้วก็จะมาเล่าให้ฟังในคราวหลังนั่นเองค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นตัวที่เช็ดหน้าทำความสะอาดผิวหน้าของ By Terry นั่นเองค่ะ มาต่อกันที่ By Terry เช่นเดิมนะคะ เพราะว่าอันนี้ก็เป็นลิปสติกค่ะ ก็จะเป็นลิปสติก Velvet Cruise ที่เป็นของ By Terry เนี่ยค่ะ ปูก็ซื้อมาด้วยนะคะ อันนี้นะคะก็จะอยู่ที่ราคาประมาณ ราคาเต็มนะคะ เขาก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปดยูโรเก้าสิบเซนต์ แล้วเขาลดเหลือประมาณ แปดยูโรหกสิบเจ็ดเซนต์ ซึ่งเป็นอะไรที่ลดเยอะมาก ปูก็เลยต้องซื้อนะคะ เพราะว่าอดไม่ได้นะคะ ก็ต้องคือมันของมันต้องมีนะคะ ในช่วงที่ลดราคาเนี่ย ปูก็จะได้ของดีแล้วก็จ่ายไปนะคะ ในราคาที่ถูกลงมากๆเลยค่ะ ก็คิดดูว่าจากเกือบประมาณเกือบ สามสิบ ยูโรเหลือ แปด ยูโรเท่านั้นเองค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วปูก็เลือกสีแบบแจ่มๆมาด้วยอะไรประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวปูค่อยจะมาสวอตให้ดูนะคะทุกคน ขอไปเปิดกล่องอื่นก่อนค่ะ มาต่อที่ By Terry นะคะ อันนี้เป็นของแถมที่เขาให้มาอีกชิ้นหนึ่งนั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็น hand cream นะคะ เป็น hand cream ที่น่าจะมีความหอมกลิ่นกุหลาบอะไรประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นของแถมนะคะ hand cream ยังไม่ได้เปิดใช้แต่ได้กลิ่นของความเป็นกุหลาบอ่อนๆ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นของแถมนะคะ hand cream ของ By Terry มาต่อกันที่ส่วนของ Clarins นะคะ ของ Clarins ตัวนี้ก็จะเป็น Everlasting Youth Fluid นั่นเองค่ะ ก็จะเป็นไอตัวที่รองพื้นนั่นเองค่ะ แล้วก็เป็น Illuminating Firming Foundation นั่นเองค่ะ ก็แล้วก็จะมี เอส พี เอฟ สิบห้า พี เอ บวกบวก คือพอปูเห็นตัวนี้เขาออกมาตอนแรก ตอนที่ออกมาใหม่ๆเนี่ยปูก็ตั้งใจว่าจะซื้อแต่ว่ามันไม่มีที่ราคาพิเศษปูก็เลยยังไม่ซื้อพอมาเจอช่วงนี้แหละที่เป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแล้วมีตัวนี้อยู่ด้วย จริงๆมีอีกตัวหนึ่งแต่ว่าปูเลือกไม่ถูกนะคะ ปูขอเอาตัวใดตัวหนึ่งซึ่งเป็นของ Clarins เหมือนกันที่เป็นรองพื้นเหมือนกัน แต่ว่าปูขอเลือกที่มันมี เอส พี เอฟ สิบห้า ด้วยที่เป็นตัวรองพื้นเนี่ยคิดว่ามันน่าจะดีในการที่นอกจากที่เราจะทากันแดดไปด้วยแล้วเรายังได้ตัวรองพื้นที่เป็นตัวมีกันแดดไปด้วยอะไรเงี้ยนะคะ มันก็ยิ่งกลายเป็นน่าจะดีไปขึ้นไปอีกนะคะ ก็เป็นประมาณนี้ค่ะ ก็ตัวนี้ก็เป็นรองพื้นของ Clarins ค่ะ อันนี้นะคะก็จะอยู่ที่ราคาประมาณ ราคาไม่ลดนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ยูโรสามสิบเซนต์แล้วก็ลดแล้วนะคะ เหลือ สิบยูโรยี่สิบเก้าเซนต์ค่ะ คุ้มมากๆเลย ลดแบบเยอะมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นตัวนี้เลยค่ะ และสีเนี่ยปูก็เดาเอานะคะ ปูก็ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะโอเคไหมอะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่าปูก็เดาเอา ก็เลยซื้อมาเลยค่ะ ไม่ลังรอนะคะ เพราะว่าถ้าช้าก็ อดนะคะ เราก็จะไม่ได้ราคานี้แล้วค่ะ มาต่อกันที่ ลิปสติกเหมือนกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็น Clarins เหมือนกัน ก็จะมีชื่อว่า Jolie Cruise Velvet นั่นเองค่ะ เป็นลิปสติกที่ปูเลือกสีมาเองนะคะ เพราะว่าปูรู้สึกว่าเออมัน work ดีอะไรเงี้ยนะคะ ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ราคา เดี๋ยวนะคะขอหา ตัวนี้นะคะจะอยู่ที่ราคาประมาณ ถ้าเกิดว่าไม่ลดนะคะ จะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ ยูโร แต่ว่าลดแล้วเหลือ สิบ ยูโร เนี่ยค่ะ สีแจ่มมากเลยค่ะทุกคนของ Clarins นะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นตัวเนี้ย นั่นแหละ แล้วก็มีตัวนี้อีกนะคะของ By Terry นะคะ By Terry เช่นเดิมนะคะ ก็จะเป็นเป็นลิปบาล์มค่ะ เป็นที่เป็นลิปบาล์มแต่ว่ามันมีสีด้วยนะคะของ By Terry ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ราคา สามสิบสี่ยูโรเจ็ดสิบเซนต์และลดเหลืออยู่ที่ สิบยูโรสี่สิบเอ็ดเซนต์ค่ะ อันนี้ก็เป็นลิปบาล์มที่มันมีสี แล้วก็ ลิปของ By Terry เนี่ยเขาก็จะมี hyaluronic acid ด้วยเขาเพราะว่าปูใช้ลิปของเขาอยู่เนี่ย ปากชุ่มชื้นดีมากๆเลยค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้แล้วก็จะมีสีนะคะ เนี่ยค่ะ จะมีสีเป็นลักษณะเนี้ย เดี๋ยวปูจะมา swatch ให้ดูเลยนะคะ ทั้งที่ได้ลิปสติกมานะคะ ว่าสีแต่ละสีเนี่ยออกมาเป็นไงบ้างนะคะ ปูก็จะมาป้ายป้ายให้ดูนะคะ มาสวอชกันที่ตัวของ Clarins ที่เป็นสีนี้กันค่ะ ที่เป็นสี เจ็ดสี่สอง วี นะคะ ก็จะเป็น Jolie Couche Velvet แล้วเขาก็จะมีบอกว่า Matte and Moisturizing Long Wearing Lipstick นั่นเองค่ะ แล้วก็ปูก็จะมาสวอชให้ดูนะคะ สีนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ สีสีแจ่มแบบนี้มากๆเลยค่ะ สีแบบแจ่มมาก ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เนื้อดีมากเลยค่ะทุกคน มาต่อกันที่ของ By Terry นะคะ By Terry อันนี้ ก็จะเป็น Velvet Couche Liquid Velvet Lipstick นั่นเองค่ะ นี่ค่ะ นี่เลยนะคะ สีแจ่มมากค่ะ สีแจ่มมาก มาที่ของ By Terry ที่เป็นลิปบาล์มนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็จะออกสีแบบนี้ค่ะ ตัวนี้ก็จะออกเป็นแบบสีเนี้ยค่ะ สีอ่อนๆนะคะ เพราะว่าคือเขาจะให้ความชุ่มชื้นนะคะ เขาจะเน้นที่ความชุ่มชื้น แล้วก็ให้สีที่บางเบาที่ริมฝีปากนั่นค่ะ เนื้อเนี่ยมีความนุ่มมากๆเลยค่ะ ของ By Terry อันนี้นะคะ ก็แต่ละชิ้นเนี่ยได้มาราคาที่คุ้มค่ามากๆเลย เพราะว่าคืออย่างตัวนี้นะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ ยูโร แล้วก็เหลือประมาณอยู่ที่ สิบ ยูโรเท่านั้นเองค่ะ เป็นอะไรที่คุ้มมากๆเลยอะคือแบบ work มากๆเลยปูถึงได้มาถึง หก ชิ้นนะคะ จริงๆอะจะซื้อมากกว่านี้แต่ว่าที่อยากได้เนี่ยมีคนเขาเอาไปแล้วหมดแล้วในสต็อกนั่นเองค่ะปูก็ซื้อไม่ทันนั่นเองค่ะ ก็ได้มาเท่านี้แล้วก็เนี่ยค่ะก็มาเปิดกล่องเท่านี้ปูคิดว่าสำหรับใครที่อยู่ฝรั่งเศสนะคะ ช่วงนี้แหละค่ะ ถ้าเกิดว่าอยากจะได้ของที่เป็นโปรโมชั่นนะคะ ก็จะได้เป็นราคาที่จ่ายตังไปน้อยลงแล้วก็ได้ของดีนั่นเองค่ะ ก็อย่าลืมที่จะใช้โปรโมชั่นนะคะ ได้ของดีๆปูก็จะมาใช้ช่วงนี้แหละซื้อของพวกสกินแคร์นะคะ มาตุนเอาไว้ เพราะว่าจะได้ใช้ในช่วงอื่นๆนั่นเองค่ะ ก็เป็นอะไรที่ work มากๆเลยได้ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ และได้มาแต่ละชิ้นเนี่ยก็ work มากๆเลยได้ถึง หก ชิ้นเลยค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ แล้วก็ปูก็จะมารีวิวให้ฟังนะคะสำหรับสกินแคร์ของ By Terry ในคลิปต่อๆไปนั่นเองค่ะ ก็เดี๋ยวปูต้องไปใช้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะมารีวิวเล่าให้ฟังนะคะ ก็เป็นอะไรที่ work มากๆเลย แล้วก็พร้อมกับตัวที่เป็นรองพื้นของ Clarins ด้วยค่ะ เดี๋ยวปูก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ